สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สภาพความอุดมสมบูรณ์ที่คุณผู้ชมเห็นรอบๆตัวปาล์มในตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยแห้งแล้งมาก่อนค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เหมือนกับป่าชุมชนหลายๆที่ที่ประสบกับปัญหาในประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือโดนการแผ้วถางแล้วก็บุกรุกค่ะ แต่วันนี้ที่เห็นป่ากลับมาเขียวแล้วก็อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคนในชุมชนเขารวมใจร่วมกันกำหนดบทบัญญัติเพื่อรักษาป่าชุมชนขึ้นมาค่ะ บทบัญญัติที่ว่าจะมีที่มาอย่างไร และทำไมในชุมชนถึงมีการก่อตั้งนครพอเพียงขึ้นมา ติดตามได้ในชุมชนต้นประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ ป่าชุมชนคือรูปแบบการใช้ที่ดินและทรัพยากรต่างๆจากพื้นที่ป่า โดยมีการกำหนดอาณาเขตและกฎเกณฑ์การใช้เป็นที่รับรู้และยอมรับกันทั้งภายในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง จากการคาดการณ์ของกรมป่าไม้ ป่าชุมชนในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ชุมชน หากแต่มีการขึ้นทะเบียนเพียง สองหมื่น ชุมชนเท่านั้น และเป็นเพราะคนส่วนใหญ่อาจยังไม่สามารถสร้างองค์ความรู้มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับทรัพยากรท้องถิ่น หรืออาศัยพลังจากชุมชนนำไปสู่การบริหารจัดการที่ดีได้
สภาพปัญหาทั่วไปนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนคล้ายๆ เหมือนกันในรูปแบบของอาถ้ามี คณะกรรมการนะครับบาง บางป่านะครับ ก็ยังไม่ ได้เข้าถึงในเรื่องของการบูรณาการของป่า อย่างเป็นรูปธรรม ก็คือดูแลไว้ เหมือนเดิมยังไม่มีการประยุกต์แต่รักษาที่มันหลงเหลือไว้
ป่าชุมชนเขาวงแต่เดิมเรียกว่าพื้นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ สภาพพื้นที่ป่าในตอนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่า ซึ่งคนในชุมชนเองก็สามารถพึ่งพิงอาศัยใช้ชีวิตอยู่กับพื้นที่ป่าชุมชน หากแต่ความอุดมสมบูรณ์นี้เอง เปรียบเสมือนน้ำหวานในเกสรดอกไม้ ที่ดึงดูดใจให้ใครหลายๆคน อยากจะเข้ามาจับจองเป็นพื้นที่ทำกิน ส่งผลให้พื้นที่ป่าถูกบุกรุก และถูกแผ้วถางไปจำนวนมาก จากพื้นที่สีเขียวที่มีอาณาเขตกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ จึงถูกทำลายไป เหลือเพียง หกพัน กว่าไร่เท่านั้น
ก่อนที่ผมมาอยู่นะอุดมสมบูรณ์ก่อนที่ผมเข้ามาอยู่เลยซึ่งนี้ผมยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ยังตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เข้ามาอยู่นี่ก็ป่าแถวนี้เนาะมันก็เป็นพื้นที่ป่ามีอีเห็นมีเก้งมีกวางมีฟานมีอะไรเยอะชาวบ้านไปล่าได้กระต่ายได้อะไรก็เขาเอาเอาเครื่องมือไปไปล่าได้ ไปล่ามาเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ เอามาทำกินกันตามบ้านเนี่ยเอาฝากกันส่งไปข้างนอกบ้านชาวบ้านพี่น้องเห็นว่าโอ้ป่ากว้างเก่งเยอะเขาเข้ามาชวนญาติพี่น้องมาป่ารกจริงเลยแล้วมันป่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีลำกันทาขึ้นไปน้ำตกเนาะ ก็ไปชวนชาวบ้านมาก็มาถางไร่ก่อนมีชาวบนอยู่เนาะถางไร่ถางถางออกไปปีนี้เขาทำแค่ปีนี้ปีเดียวปีต่อไปเขาไปถางที่ใหม่ทำเพราะพวกนี้ที่รกร้างมันจะรกร้างล่างแล้วมันทำยากเขาบอกว่าถ้าถางที่ใหม่ทำมันจะดีกว่า ตอไม้เนี่ยเหมือนกับคนนั่งดูหลังเลยแล้วพอเขาสุมป่าเสร็จแล้วดูนั่งถี่ยิบเลยตอไม้ ขอนไม้นี่พาดกันแล้วเนินเทินทึกแล้วก็ปลูกต้นเอ่อข้าวโพดปลูกอะไรแซมตรงไหนที่มันว่างขึ้น
เอาแต่กี้อยู่ในบ้านบ่มีหม้องนี้ โอ้ลำบากแท้เด้อ <laughs> ไปหาตัดไม้เฮ็ดฟืนถ่านในโคกในป่าเขาก็ ป่าไม้ก็ไล่น่ะ
คนนอกพื้นที่เขามองเห็นว่ามีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในแหล่งนี้แห่งนี้นะฮะคนก็อพยพถิ่นฐานมาตั้งรากฐานอยู่ในบ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็มาจับจองพื้นที่มาเพ่วถางยึดครองเป็นของของตน นะครับ พอมาคนมันเยอะขึ้นแต่ป่ามันยังอยู่คงเดิมใช่ไหมครับมันก็ลดน้อยถอยลงไป นะฮะใครมีโอกาสหรือใครขยันก็ ทำเอาอย่างกับตัวผมนี้นะครับผมนี่ก็คน ออกจากการประกอบอาชีพก็คือทำถ่านเลื่อยไม้ขายทำบ้านขายเมื่อก่อนนะ
พูดง่ายๆคือแต่ก่อนกำนันก็เป็นผู้บุกรุกเหมือนกันนะ
ครับสุดยอดของการบุกรุกป่าเหมือนกันนะฮะแต่ปัจจุบันนี้สำนึกแล้วนะครับ พูดตอนนั้นสิได้น้ำทั้งมันไป ทางเส้น
จุดเริ่มต้นที่จากเมื่อก่อนเราเคยบุกรุกแล้วมาเป็นอนุรักษ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนั้น
มันมีแรงบันดาลใจนะครับในเรื่องของลึกๆนะครับเป็นส่วนตัวก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะ ผมเคยบุกรุกมาเยอะนะครับ คิดว่าไม่รู้กี่ต้นกี่ต้นนะครับเพราะว่าโค่นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแต่ทำให้ไม้เล็กๆนะมันตายไปไม่รู้กี่ต้นกี่ต้น ผมปลูกอีกประมาณหรือรักษาไปอีกประมาณ ล้านล้านต้นอย่างเงี้ยก็ยังไม่เทียบเท่ากับเหมือนกับที่ผมทำลายไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าช่วงฤดูฝนจะดูสวยงามกว่านี้หน่อย
อ๋อค่ะ
เพราะความชุ่มชื้นมันยังมีอยู่
แล้วอย่างที่เราคุยกันในป่าเมื่อตอนเย็นนะคะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างในชุมชนนะคะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไป เยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไปมากในเรื่องของการ
ค่ะ
มาตั้งกฎระเบียบหรือมาตั้งคณะกรรมการนะครับดูแลให้เป็นจริงเป็นจัง
อื
นะครับ
ม
การตั้งกฎระเบียบ ก็มาจาก เรื่องของ การเกิดปัญหามาก่อนแล้ว
ค่ะ
ก็ยกประเด็นตัวที่มันเกิดปัญหามานะครับแล้วก็มาเป็น ตุ๊กตา ตั้งเป็นข้อระเบียบข้อบังคับ
ค่ะ ค่ะ
นำเสนอในที่ประชุม
ค่ะ
การดูแลรักษาป่า ครับอีกทีหนึ่งก็คือ เริ่ม
สนับสนุนส่งเสริมให้ป่าเราสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ป้ายประจำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่อยู่ในรอบแนวเขตเราเราคณะกรรมการมีมติมีข้อบัญญัติไว้ว่าเราจะไม่ให้มาล้อมคอกนอนพักแรมค้างคืนในป่าชุมชนของเราโดยเด็ดขาดนะครับที่มีอยู่ในข้อบัญญัติอยู่นะครับ
ก็คือคนในชุมชนก็ทำไม่ได้
ชุมชนก็ไม่ได้ครับคือคือ
เรื่องเรื่องล้อมคอกสัตว์นี่ไม่ได้
ไม่ได้เลยห้าม คือมองไปสามารถขึ้นได้ตลอดขึ้นได้อยู่ในพื้นนะครับซึ่งพื้นที่ที่เราอยู่นี่ก็สามารถปลูกไผ่ได้อ๋อไอ้ที่ที่พูดบอกว่า <coughs> สัตว์ที่บอกว่าที่
เมื่อคณะกรรมการป่าชุมชนถูกจัดตั้งขึ้นแล้ว สิ่งแรกที่ทุกคนมาร่วมกันคิดก็คือ การกำหนดบทบัญญัติป่าชุมชน ซึ่งเป็นเสมือนเกราะป้องกันไม่ให้คนมาทำลายผืนป่าบ้านเกิดที่พวกเขาหวงแหน บทบัญญัติที่ว่านี่คือมีอะไรบ้างคะรวมโดยรวมอะค่ะหลัก
ก็คือ ห้ามไม่ให้ผู้ใดนะครับไปตัดไม้ทำลายป่าในเขตป่าชุมชน ห้ามไม่ให้ ผู้ใด นำสัตว์ไปล้อมคอกเลี้ยงพักแรม
ๆค่ะ
ในเขตป่าชุมชนอย่างเงี้ยนะฮะห้ามไม่ให้ผู้ใดนำเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
ล่าสัตว์นะครับเข้าไปในพื้นที่ป่าชุมชน
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เลย เป็นข้อที่ชาวบ้าน เมื่อก่อนเคยไปหาอยู่หากิน
ใช้ประโยชน์อยู่บ้าง
ใช้ประโยชน์อยู่บ้างมันก็เลยเป็น
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ต้อง มา ช่วยกันมา พูดคุยกันมาถกเถียงกัน
ค่ะ
จนหาข้อยุติได้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าจะห้ามไม่ให้ใช้ผลประโยชน์เลย
แล้วการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากบทบัญญัติเนี่ยค่ะมันแสดงถึงประชาธิปไตยในชุมชนยังไงบ้างคะ
เรา ดูที่ว่าผลประโยชน์คนส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่เราก็มองความสำคัญคนส่วนน้อยเหมือนกันนะครับควบคู่กันไป
ค่ะ
นะครับ ข้อสำคัญก็คือ คนส่วนใหญ่มองเห็นแล้วพร้อมปองดองกันว่าโอเคแหละข้อนี้แหละทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วแต่เราก็
ค่ะ
ไม่ปล่อยปละละเลยในคนส่วนน้อยเราก็มองความสำคัญเข้าไปก็เพื่อที่จะยกระดับในโอกาสต่อไปก็ เป็นระดับหนึ่งระดับสองนะครับก็ปล่อยโอกาสให้เขานะครับได้มีส่วนร่วมมา
ค่ะ
โดยแบบประชาธิปไตยครับ
ค่ะ
ครับ ท่านสามารถออกความคิดเห็นได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการยกมือรับรองว่า ข้างไหนก็ให้เป็นครั้งครั้งเดียวไปนะครับ
อาจแต่ละหมู่บ้านอาจจะมีหลากหลาย
ครับ
เกิดที่ยี่สิบสามสิบคนเท่าไหร่แห่งดี
ยิ่งดีครับ
การดีนี่เพราะอย่างที่หลากหลายมันจะได้มาซอยกัน
ถูกต้องครับ
ไอ้น้อยๆคนแบบนั้นว่าเอ้ยบ่มาเพราะห้าคนนี้สองคนใช่อย่างบ่ได้แล้ว
ครับ
ดีแล้ว นี่ผมถึงบอกเสนอว่าขั้นต่ำสิบห้าคน
ขั้นต่ำสิบห้า
ครับ
จุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูสภาพป่าชุมชนเขาวง คือการจัดตั้งคณะกรรมการป่าชุมชน จากห้าหมู่บ้านรอบๆป่าชุมชน
หลังจากที่
ซึ่งประกอบไปด้วยบ้านท่าโป่ง
เรา
บ้านโนนม่วง บ้านวังน้ำเขียว บ้านโป่งนคร
ยกมือรับรองเป็นที่ประชุมเป็นเอกฉันท์
และบ้านวังอุดม มาช่วยกันดูแลรักษา
ในที่ประชุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็ดีนะครับ
พิทักษ์ผืนป่าบ้านเกิด เพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นมรดกทางธรรมชาติให้กับคนรุ่นหลัง
แต่เราก็ยังนะ
กำนันคะ แล้วทำไมเรื่องของการดูแลป่าค่ะ ต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนนะคะ เราให้คนในชุมชนดูแลกันแบบ ต่างคนต่างดูไปอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ครับมันมีมันเป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะครับในเรื่องของคณะกรรมการป่า
ค่ะ
นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่มี ตั้งคณะกรรมการมันก็ทำงานไม่เป็นรูปแบบนะครับ
ค่ะ
มันต้องมีรูปแบบของคณะกรรมการ นะครับ
แสดงว่าการที่มีคณะกรรมการขึ้นมาก็ทำให้การทำงานมีระบบมากขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ครับมีระบบมากขึ้นนะครับเข้มแข็งขึ้น
แล้วที่มาของคณะกรรมการนะคะ แต่ละคนมายังไง
มาโดยตำแหน่งนะฮะมาโดยตำแหน่งก็คือจากเป็นผู้นำหมู่บ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือสมาชิกอบตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ที่เหลือก็คือมาจากที่สรรหาสรรหาก็มาจาก มติที่ประชุมเห็น ว่าคนนั้นมีคุณสมบัติ คนนั้นมีความสนใจกับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ คือมีทั้งเป็นแบบที่มาโดยตำแหน่ง แล้วก็มีการเลือกตั้งกันเข้ามา
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วอย่างถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีตำแหน่งเนี่ยค่ะ เขาจะเข้ามาในในคณะกรรมการเนี่ยมันยากกว่าไหมคะ ต้องมีตังค์หรือเปล่าอย่างนี้
โอ้ไม่ไม่เลยครับไม่เลย
<laughs> ค่ะ
ก็คือ คนที่เข้ามานะครับก็คือเขามีจิตอาสาอยู่แล้ว
ค่ะ
เราทำงานไม่มีผลตอบแทนอะไรนะฮะ
อืม ค่ะ
เราไม่มีเป็นเงินเดือนหรือไม่มีค่าตอบแทนอะไรเราทำงานก็คือจิตจากจิตอาสา แต่ที่ได้มาก็คือเราได้ ผลกำไรก็คือในระบบของโอโซนอากาศ ในระบบของ
ค่ะ อื
ความสมดุลของธรรมชาตินะครับมีป่าไม้
มค่ะ ค่ะ
มีอากาศที่ดีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลอันนี้นี่ก็เป็นกำไรชีวิตอย่างมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
คณะกรรมการรุ่นกิตติมศักดิ์เนี่ยก็คือคนที่เคยประสบการณ์เคยบุกเบิกทำงานกันมาก่อน รู้จักแนวเขต รู้จักปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้ร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้จะต้องยังคงไว้ให้ท่านเป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ แล้วคณะกรรมการเมื่อคณะกรรมการรุ่นที่สองต่อลงไปต่อจากกิตติมศักดิ์เนี่ยเมื่อมีปัญหาเขาก็จะเชื่อมโยงมาหารุ่นเก่า ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วการแก้ไขปัญหาจะแก้ไขปัญหายังไงเมื่อเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ คณะกรรมการเงา ก็คือเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงและต่อยอด ในอนาคตต่อไปคณะกรรมการรุ่นที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะกลายขึ้นมาเป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์แล้วลูกหลานเขาก็จะได้มา เรียนรู้จากตรงนี้นะครับถ้าเรียนรู้แล้วแล้วก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปถามคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ว่าความเก่าดั้งเดิมมันเป็นมายังไง
ก็ได้เข้าไปอบรม อบรมเอออาสา ป้องกันไฟป่า ที่เข้ามาครั้งแรกก็ไปอบรมเสร็จแล้วก็ กลับมา กลับมาเขาก็เรียกเข้ามา เป็นคณะกรรมการเพราะว่าได้ทำไอ้รักษาไอ้ป่าอยู่ในนี้อยู่แล้วป้องกันไฟป่าอยู่แล้ว พอดีเขาก็มานั่นประชุมกัน ก็แต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการ ร่วม และคอยดูแล
จุดประสงค์ของการแบ่งคณะทำงานป่าชุมชนในลักษณะของบันไดสามขั้น นั่นก็เพราะคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการที่เปรียบได้กับต้นไม้ใหญ่ ต้องการบ่มเพาะความรู้ให้กับเยาวชนต้นกล้า โดยอาศัยวิธีการสั่งสอน แนะนำ และทำงานไปพร้อมๆกัน ซึ่งวิธีนี้ล่ะค่ะ จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเหล่าเยาวชน เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นคณะทำงานรุ่นต่อไปในอนาคต
ก็คือตอนแรกจะมีทางผู้ใหญ่ไปประสานงานกันที่โรงเรียนนะคะว่าให้ ให้ให้เยาวชนได้มีได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่า แล้วก็จะเป็นรุ่นต่อไปที่จะสืบทอดนะคะซึ่งใช้ใช้ชื่อเป็นคณะกรรมการเงา ซึ่งจะมีหน้าที่ในการดูแลตรวจสอบ การทำงานหรือว่าเดินตามรอยผู้ใหญ่อะค่ะเพราะว่าเราจะเป็น คนที่จะสืบทอดต่อไปอะค่ะ
อืมแล้วทำไมเราถึงอยากจะเข้ามาเป็นอ่ะ
ก็เราอาศัยอยู่ในชุมชนนี้อะค่ะ เราโตกับป่า
พอดีเป็นคนในพื้นที่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ โตกับป่า แล้วก็ อยู่กับป่ามาตั้งแต่เกิดอะค่ะ ก็เลยรู้สึกรู้สึก รักแล้วก็รู้สึกมีความ แบบเหมือนกับสนิทสนมใช่ค่ะสนิทสนมกับป่าค่ะ เหมือนกับต้นไม้เป็นเพื่อนมีความผูกพันค่ะ
ผูกพัน
แนวคิดยกคนออกจากป่า คือประชาธิปไตยในแบบของคนชุมชนวังตะเข้ค่ะ พวกเขาคำนึงถึงคนเสียงส่วนน้อยที่ได้รับผลกระทบเรื่องพื้นที่ทำกิน จากบทบัญญัติป่าชุมชน และนี่ก็คือที่มาของการจัดตั้งนครพอเพียงค่ะ ทำไมมีกฎบทบัญญัติแล้วเนี่ยค่ะ เราถึงให้คนยังอยู่ในป่าไม่ได้คะ คือมีกฎละแต่อยู่กับป่าด้วยอะ
<laughs> ก็ดูเหมือนกับถ้าสมมุติว่าเราออกกฎแล้วแต่ยังก็ยังฝืนกฎอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ คือถ้าเกิดอยู่กับป่า
ครับ ครับถ้าอยู่กับ
ก็เหมือนอดไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ <laughs> มันยังไงล่ะครับมันเกิดตัณหาเกิดมีความโลภความอยากเกิดขึ้นในทันทีนะครับถ้าสมมุติว่ามีกฎมีข้อบัญญัติไว้แล้วนะครับเราก็ต้องออกจาก
อืม อื ม ค่ะ
ป่านะครับแล้วก็มาตั้งรกรากหรือมาตั้งที่ถิ่นฐานมาประกอบอาชีพใหม่อยู่จุดตรงที่นครพอเพียงตรงนี้นะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่แหละค่ะ บทบัญญัติที่ได้รับนะคะ ก็คือกระบวนการประชาธิปไตยที่คนในชุมชนเนี่ยได้มาร่วมกันเสนอความคิดเห็น สุดท้ายก็เป็นกฎระเบียบที่ทุกคนเคารพร่วมกันนะคะ อย่างที่กำนันบอกว่าคนที่แผ้วถางป่ามาก่อน ยังเห็นด้วยแล้วก็เข้าใจกับแนวคิดนี้แหละค่ะ ซึ่งนี่ก็คือที่มาของการพาคนออกจากป่า แล้วก็มาเกิดเป็นนครพอเพียงในภายหลังนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันว่านครพอเพียงเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนดีกว่าค่ะกำนัน
ครับผมเชิญครับผม